การหาข้อมูลที่เราจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่ง ก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งดีอีกอย่างหนึ่งเช่นกันสำหรับนักเดินทางมือใหม่อย่างผม และในวันนี้เป้าหมายที่ผมได้คือเขื่อนขุนด่านปราการชล ที่นักท่องเที่ยวนิยมกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เพราะมีความสวยงามของการปล่อยน้ำออกจากเขื่อน ที่ดูเหมือนจะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สวยงามตระการตาอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครนายก ที่ไม่ควรพลาด ในการมาท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้ และจากที่ผมได้หาข้อมูลมาพอสมควร ในเช้าที่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ผมและรถคู่ใจเราออกเดินทางไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชล ที่เป็นจุดหมายของทริปนี้ ผมใช้รถส่วนตัวในการเดินทางไปตามถนนกรุงเทพรังสิตนครนายก ซึ่งเป็นระยะทางประมาณ 120 กิโลเมตร ที่ใช้เวลาขับรถ 1-2 ชั่วโมง แต่ก็ดูเหมือนว่า ผมจะไม่เร่งรีบในการขับรถไปยังจุดเป้าหมายของวันนี้สักเท่าไหร่ เพราะระหว่างทางที่ยังมีความสวยงาม ของท้องทุ่งนาให้ได้ชมไปอีกด้วยระหว่างขับรถ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นวิถีชีวิตหลักการทำนาของที่นี่อีกด้วย ที่สองข้างทางเต็มไปด้วยบรรยากาศของท้องทุ่งนา ที่รอการปลูกข้าวทำนาในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปของการเดินทางไปเช้าเย็นกลับของผมในวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมเขื่อนขุนด่านปราการชล นครนายก กำลังปล่อยน้ำอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป ใกล้ๆ หน้าประตูเขื่อนกันครับ
และแล้ว จากที่ผมขับรถด้วยความไม่เร่งรีบ ผมก็ได้มาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชล ในช่วงบ่ายของวัน ที่ได้การต้อนรับจากสายฝน ที่ตกลงมาขณะที่ผมมาถึงจุดหมายของทริปนี้ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นอุปสรรคของผมสักเท่าไหร่ แม้ฝนจะตกแต่บรรดานักท่องเที่ยว ก็ยังเดินทางเข้ามากันอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสายของวัน เพื่อมาชมความสวยงามของการปล่อยน้ำ ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล แห่งนี้ ที่มีให้ชมกันแค่ปีละครั้งในช่วงฤดูฝนเพียงเท่านั้น ซึ่งเขื่อนมีการปล่อยน้ำออกผ่านประตูสปริงเวย์ทั้ง4ช่องระบายน้ำ ทำให้ดูเหมือนเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยละอองน้ำ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวในช่วงนี้
ตรงนี้ก็เป็นหน้าเขื่อนครับผม ครับ น้ำใสมาก ครับ เขื่อนกำลังปล่อยน้ำอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับผม เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปิดเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกนี่โอ้โหแดดร้อนเนี่ยน้ำน่าเล่นมากเลยครับผม ฮะ โอเคครับผมไปครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชลที่มีชื่อเดิมว่าเขื่อนคลองด่าน ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดนครนายก เป็นเขื่อนคอนกรีตที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ที่อยู่ในโซนภาคกลาง ของประเทศ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของบรรดานักท่องเที่ยวหลายๆคนเลยทีเดียว เพราะล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามและสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ของจังหวัด เช่นอย่างที่นี่ ใครมาก็ต้องแวะมาชมวิวทิวทัศน์ความสวยงาม อย่างเช่นจุดนี้ที่ไม่ควรพลาดในการมาท่องเที่ยว จังหวัดนครนายก และนี่ก็เป็นอีกมุมของความสวยงามเขื่อนขุนด่านปราการชลในช่วงปลายฝนที่กำลังจะสิ้นสุดลงเร็วๆนี้ เพื่อเข้าสู่หน้าหนาวในฤดูกาลที่จะถึงนี้
โดนแล้วเกิดโดนแบตเตอรี่หมดนะครับมันก็ตกลงมา ก็ทำเป็น ฝนตกแบบชุ่มฉ่ำไปเลยทีเดียวนะครับผม เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัด นครนายกนะ เดี๋ยวเราจะ เดินลงทางบ่ายหน้านี้เลยก็ได้
ไม่เอาไม่มุดไม่มุด
โอ้โหทริปนี้ก็ไม่ได้แคมปิ้งอีกนะครับผม เป็นทริปไปกับเขื่อนขุนด่านนครนายก ครับ ก็ ฝนตก ตอนเรามาถึงนะครับ ก็ตอนนี้ เขาก็ ยังปล่อยน้ำอยู่นะครับ ยังปล่อยน้ำอยู่ แต่ ที่เขาแจ้งมาเขาบอกว่าเขาจะปล่อยน้ำ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสองนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยัง ก็ยังปล่อยอยู่นะครับผม นะ ตอนนี้ก็เวลาก็น่าจะประมาณบ่ายสามกว่าแล้วนะครับ เขาก็ยังปล่อยน้ำอยู่ เราก็เดินออกกลับไปนะครับผม เพราะว่า รถเราจอดอีกฝั่งหนึ่งครับจอดฝั่งนู้น
และนี่ก็เป็นความสวยงามอีกมุมของเขื่อนขุนด่านปราการชลในวันนี้ที่มีให้ชมกันแค่ปีละครั้งของจังหวัด ในช่วงฤดูฝนเพียงเท่านั้น ที่ไม่ควรพลาดในการมาท่องเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่ง จังหวัดนครนายก